สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Undecember ในคลิปนี้จะมาอัปเดต build ของถุงมือ unique เสาน้ำแข็งแห่งฟีนิกซ์ที่ใช้คาถาไฟและน้ำแข็งคู่กัน เป็น build ที่ระเบิดตูมตามเต็มจอสนุกมากๆเลย จัดการฝูงศัตรูได้เร็วมาก สู้บอสก็แรงนะ ตอนนี้ผมเล่น build นี้เป็น build หลักเลยครับ ในคลิปนี้จะเป็น dungeon Chaos Rare tier เก้า จะเห็นว่าเล่นสบายมาก มีเกราะเยอะด้วย เดี๋ยวเราไปดูตอนสู้บอสกันนะ ปัญหาเดียวที่เจอตอนนี้คือเวลาสู้บอสเมื่อเข้า phase สอง mana ผมก็จะหมดพอดี ต้องวิ่งหนีสักพักหนึ่ง แต่ก็สามารถสู้ชนะบอสได้ง่ายๆอยู่นะ ตอนนี้ผมชนะบอสแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสกิลแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้กันนะ ในส่วนของสกิล ตัวสกิลหลักจะเป็นคาถาลูกไฟที่ระดับ rare แล้วก็จะลิงก์ด้วยข้อต่ององออันนี้มาที่คาถาน้ำค้างแข็งกระแทก ตัวคาถาลูกไฟจะใส่ rune link สีแดงความเสียหายจดจ่อวงกว้าง อันนี้ขอบเขตการระเบิดจะเล็กลง แต่ว่าขยายความเสียหายได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ใส่ rune ฟ้าร่ายฉับไว ให้ร่ายคาถาเร็วขึ้น ใส่ rune ฟ้ายึดมั่น ทำให้ติด critical ไม่ได้ แต่ว่าขยายความเสียหายจู่โจม ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่ rune สีเขียว ยิงเส้นขนานหลายเส้น อันนี้จำเป็นมากๆเลย แล้วก็เป็น rune สีฟ้าขยายความเสียหายธาตุ แต่ว่าจะลดความเสียหายกายภาพซึ่งไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเป็นคาถาสายธาตุ ส่วนตัวคาถาน้ำค้างแข็งที่ระดับ rare จะใส่ rune link สีแดงไม้ตาย อันนี้ขยายความเสียหายจู่โจม แต่ว่าจะลดความเร็วในการร่ายซึ่งไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวน้ำค้างแข็งกระแทกจะใช้เมื่อคาถาลูกไฟไปโดนเป้า แล้วก็ใส่ rune สีฟ้ายึดมั่น ใส่ rune สีฟ้าความหนาวเหน็บที่เกาะกิน ช่วยให้คาถาน้ำค้างแข็งกระแทกทำให้ศัตรูติดหนาวสั่นได้ แล้วก็ rune แดงเอฟเฟกต์วงกว้าง ให้ขอบเขตการระเบิดของธาตุน้ำค้างแข็งกระแทกใหญ่ขึ้น มี buff ที่สำคัญก็คือชุดเกราะไอเย็น อันนี้จะเพิ่มตัวเกราะของเราได้เยอะมากเลย แล้วก็มีคาถาป่าเงา อันนี้ทำให้ศัตรูติดหนาวสั่นได้ด้วยการใส่ rune สีฟ้าเปลี่ยนความเสียหายไอเย็น แล้วก็ลิงก์กับความหนาวเหน็บที่เกาะกิน ลิงก์กับเอฟเฟกต์วงกว้างเพื่อให้คาถาป่าเงามีขนาดใหญ่ขึ้น ในส่วนของ buff ก็จะมีตัวหลักคือสัญลักษณ์ธาตุควบแน่น อันนี้เพิ่มความเสียหายธาตุ อันนี้จะเปิดใช้งานตลอดเวลา แล้วก็มี buff แบบที่กดเรียกก็คือปลดปล่อยธาตุ อันนี้เพิ่มขยายความเสียหายธาตุได้ประมาณ ห้า วินาที โดยจะลิงก์เข้ากับตัว rune link สีฟ้าเร่งเวลา แล้วก็ rune link สีเขียวเพิ่มเวลาเอฟเฟกต์ แล้วก็ buff เพิ่มค่าป้องกันคือกำแพงพิทักษ์ เพิ่มทั้งค่าป้องกันและก็ค่าต้านทานธาตุ ใช้ท่า warp โดยที่จะลิงก์กับตัว rune link สีแดงปลดอาวุธ เพื่อฟื้นฟู cooldown skill แล้วก็ตัว rune link สีฟ้าจำนวนครั้งการใช้ เพิ่มการ warp ขึ้นอีกหนึ่งครั้ง อาวุธของผมจะเป็นไม้กายสิทธิ์ผู้แปลงสาร อันนี้ความเร็วสูงมาก หนึ่งจุดห้า แต่ว่าค่า critical ต่ำ ก็จะเหมาะกับ build นี้เพราะว่าเราเล่นแบบไม่ critical ใส่สองอันเลย อันนึงจะเพิ่มความเสียหายเปลวเพลิงกับความเสียหายคาถา อีกอันหนึ่งใส่ความเสียหายคาถากับความเสียหายไอเย็น ส่วนหมวกเป็นไอเทม unique ชื่อว่ามงกุฎแห่งการปฏิรูป อันนี้เพิ่มค่าการเจาะเกราะธาตุ และก็เพิ่มความเสียหายธาตุด้วย ส่วนไหล่เป็นเกราะไหล่แห่งความสับสน อันนี้เพิ่มค่าเกราะได้พอสมควร แล้วก็เพิ่มความเสียหายด้วย ส่วนเสื้อนี้เอามาใส่เพื่อเพิ่มค่าเกราะ แล้วก็เพิ่มการต้านทานธาตุ มีค่าแม่นยำด้วย ซึ่งจำเป็นมากๆเลยเพราะว่าสายของเราจะไม่ได้อัพค่าว่องไว ถุงมืออันนี้เป็นอุปกรณ์สำคัญของบิวนี่เลย ถุงมือ unique เสาน้ำแข็งแห่งฟีนิกซ์ ส่วนรองเท้าเป็นไอเทม unique ชื่อว่ารอยเท้าแห่งจันทมิน อันนี้เพิ่มค่าเกราะได้เกือบ สามร้อย แต้ม แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุด้วย ตัวสร้อยจะเพิ่มความเร็วในการร่าย เพราะว่าจุดสำคัญของบิวนี้คือต้องทำให้ศัตรูติดทั้งสองสถานะให้เร็วที่สุด ส่วนเข็มขัด อันนี้จะเน้นเรื่องของค่าแม่นยำ แล้วก็ค่าความต้านทานธาตุต่างๆ ส่วนแหวนจะเน้นเรื่องของความเสียหายธาตุ ค่าแม่นยำ อันนี้ก็ด้วย อันนี้ได้ความเร็วในการร่าย แล้วก็เพิ่มความเสียหายวงกว้าง ในส่วนของยันผมจะเน้นเทพอลิซ่าที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มเกราะได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายวงกว้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เทพคาสโตร ได้ความต้านทานธาตุบวก สิบ และถ้าได้พรถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ความเสียหายธาตุบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ของผมจะใช้ตัวหลักคือเวสเปอร์ โดย buff ที่ใช้ก็จะเป็นอัปเกรดน้ำยามาน่าเพื่อให้น้ำยามาน่าฟื้นฟู cooldown ได้เร็วขึ้น หรือไม่ก็ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ครับ อัปเกรดไหวพริบ เพิ่มไหวพริบ ยี่สิบห้า แต้ม แล้วก็เพิ่มไหวพริบอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ Skill Active จะใช้เป็นปัญญาชน อันนี้เมื่อร่ายแล้วจะได้ความเสียหายคาถาเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการร่ายบวก สิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้ตัวเสริมก็คือพลังฟื้นคืน เมื่อร่าย buff เราจะได้ฟื้น เอช พี แล้วก็ฟื้นมาน่า อีกอันหนึ่งก็คือ buff ช่วยเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง buff ตัวนี้เมื่อร่ายแล้วจะอยู่ได้ หก วินาที แต่ cooldown เจ็ด วินาที แต่เพื่อนๆอยากให้ cooldown มันเร็วๆ ก็เลือกใช้ตัวนี้แทนก็ได้ ก็จะเป็นการร่ายตลอดเวลาเลย ในส่วนของค่า status ตัวหลักก็จะเป็นค่าไหวพริบ ผมอัพไปอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ตัวรองลงมาก็คือพละกำลัง ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วก็อัพว่องไวเอาไว้นิดนึง ในหมู่ดาวที่หนึ่งจะอัพที่หน้าผา หมู่ดาวที่สองอัพที่ป่า หมู่ดาวที่สาม จะอัพที่อัญมณีเอาเส้นข้างล่างแบบนี้ หมู่ดาวที่สี่ อัพที่เมล็ดพันธุ์ เอาความเร็วการร่าย ความเร็วจู่โจม และก็ขอบเขตวงกว้าง หมู่ดาวที่ห้าจะอัพที่ แสงวาบ ข้างบนสองอันนี้ แล้วก็เส้นข้างล่างนี้ เอาค่าเกราะ แล้วก็ความเสียหายธาตุ หมู่ดาวที่หกจะอัพที่ลมหายใจ ด้านหนึ่งไปเอาความเสียหายเปลวเพลิงกับค่าแม่นยำ อีกด้านหนึ่งมาเอาความเสียหายไอเย็นกับค่าแม่นยำ แล้วก็เส้นข้างล่างนี้อัพทั้งหมด จะได้ความเร็วการร่าย หมู่ดาวที่เจ็ด จะอัพที่กลิ่นหอม เส้นข้างบนไปจนสุดเลยจะได้ขอบเขตวงกว้างบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายวงกว้าง แล้วก็เส้นข้างล่าง อัพมาถึงแค่ตรงนี้เอาความเสียหายบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้ามีแต้มเหลือก็จะเอามาอัพตรงนี้เพื่อเอาความเสียหายแก่ elite บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมู่ดาวที่แปดจะอัพที่ ไลอา เมื่อติดตั้งอาวุธคู่ความเสียหายบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิ่งเส้นข้างล่างนี้มา แล้วก็มาเอาสองทาง ทางหนึ่งก็คือเมื่อติดอาวุธคู่ความเร็วการร่ายบวก หกเปอร์เซ็นต์ อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อติดอาวุธคู่ความเสียหายบวก สิบห้า ความเร็วเคลื่อนที่บวก สองเปอร์เซ็นต์ ที่หมู่ดาวที่แปดจะมีอีกจุดหนึ่งที่อัพจะอยู่ที่ชาวนา อันนี้เริ่มต้นได้ความเสียหายบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาเอาค่าเกราะบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ปลายทางตรงนี้ อันนี้จะทำให้เราชาร์จเกราะช้าลง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าขยายค่าเกราะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้แล้วก็มาอัพตรงนี้ต่อขยายเกราะบวก สามเปอร์เซ็นต์ หมู่ดาวความชำนาญจะอัพที่ความสว่าง เอาพลังเร่งความเร็ว แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะมาที่ครอบงำ แล้วก็ต่อมาตรงนี้ขยายความเสียหายจู่โจม หกเปอร์เซ็นต์ หมู่ดาวความชำนาญที่สอง ที่ศูนยากาศ เส้นนี้เอาขยายความเสียหายวงกว้าง แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาทางนี้ได้เอฟเฟกต์ความรู้ ความเสียหายเมื่อใช้คาถาบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วการร่ายบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัพต่อมาตรงนี้ ขยายความเสียหายธาตุ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเราโดนโจมตีเป็นธาตุก็จะโดนขยาย damage แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อันนี้ค่อนข้างเสี่ยงอยู่ แล้วก็หมู่ดาวความชำนาญที่สาม อัพที่น้ำตก ด้านหนึ่งจะมาเอาความเสียหาย projectile เพื่อตัวหลักของเราก็คือจำนวน projectile บวกสอง แล้วก็ตรงนี้ขยายความเสียหายวงกว้าง แปดเปอร์เซ็นต์ ขอบเขตวงกว้างบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้านหนึ่งก็คือมาเอาความเสียหายธาตุ แล้วก็ขยายความเสียหายธาตุ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อค่าไหวพริบ ห้าสิบ แต้ม ได้ความเร็วการร่ายแล้วก็ขยายความเร็วการร่าย แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้ว Merry Christmas นะครับ บ๊ายบาย